นายพรชัยสังเอียด ปลัดอำเภอบางละมุง พันตำรวจตรีเก่งศาสตร์นวลพงศ์สารวัตรปราบปรามสภ.หนองปลือนำกำลังเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคง เจ้าหน้าที่ตำรวจออกตรวจตราป้องกันการฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินที่ทางภาครัฐได้ประกาศพบร้านค้าของชำภายในซอยเขาตาโลตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีเปิดให้บริการโดยปล่อยปละให้มีลูกค้าทั้งไทยและชาวต่างประเทศนั่งดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่โต๊ะด้านหน้าร้านจำนวนแปดรายเป็นชายไทยสี่รายหญิงไทยสองรายและต่างชาติสองรายต่อมาทางเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวนักดื่มทั้งแปดรายพร้อมเจ้าของร้านของกลางเป็นเบียร์เหล้าไว้เป็นหลักฐานส่งพนักงานสอบสวนโดยแจ้งข้อกล่าวหากับเจ้าของร้าน หนึ่ง จำหน่ายสุราโดยไม่ได้รับอนุญาต สอง จำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และปล่อยปละละเลยให้มีการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ภายในร้านอันเป็นการฝ่าฝืนคำสั่งคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดชลบุรีส่วนนักดื่มแปดรายแจ้งข้อกล่าวหาทำกิจกรรมมั่วสุมในลักษณะที่เสี่ยงต่อการแพร่เชื้อโรคเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป